สำเร็จ สำเร็จแล้ว ในที่สุดก็จัดการมันได้แล้ว
หมู่บ้านฟอย กิลด์
ทุกคน ยอดเลย ฟังฉันหน่อยนะ วันนี้ฉันน่ะจัดการสไลม์ได้ทั้งสองตัวเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้โลอา อย่าบอกนะว่าแค่สู้กับสไลม์แล้วเจ็บหนักขนาดนี้เลยเหรอ แค่ดันเจี้ยน rank F เองหรอกมั้ง คนที่ยังไม่เคยลงดันเจี้ยนนั้นอยู่ทั้งหมู่บ้านก็คงเหลือแค่นายคนเดียวแล้วมั้ง อย่าดูถูกสไลม์นะ มันเอาจริงขึ้นมา มันกัดไม่ปล่อยเลยนะ สไลม์มันเกิดด้วยเหรอ ปกติแค่ฆ่าทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง สมชื่อนักผจญภัยปลายแถวซะจริงๆเลยนะโลอา โลอาฟอย 19 เลเวล 10 SP 1/85 MP 116/116 พลังโจมตี 20 พลังกาย 16 เฮ้อ หัวเราะอะไรกัน วันนี้ผมจะมาส่งหินเวททั้งสองก้อนที่มีมูลค่าสูงตั้ง 1 ล้านมูลเลยนะ ได้จะแลกเป็นเงินสินะ ความพยายามยากประมาณนี้แหละก็ 3 มูลเหรอนะ นั่นสินะ ว่าแล้วเชียว ขอมากกว่านี้หน่อยเถอะครับ แบบนี้มันยังไม่พอข้าววันหนึ่งวันนี้เลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ นอกจากหญ้าและแมลงแถวๆนี้เท่านั้นน่ะ ขอโทษนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าราคาตลาดอยู่นะ ข้าวเย็นวันนี้ต้องเป็นหญ้ากับแมลงแถวนี้อีกแล้วเหรอ จะว่าไปโลอา ค่า status ของเธอเนี่ยเท่าไหร่แล้ว เลเวลของนายลดลงจาก 25 เหลือ 10 อยู่นะ เธอใช้เลเวลของตัวเองอีกแล้วเหรอ ถ้าไม่อย่างนั้นคงจะยากต่อการต่อสู้กับสไลม์ขนาดนั้นหรอก เพราะดาบเนี้ยมันหักถึงต้องสร้างใหม่ไงล่ะ สร้างไอเทมแลกเลเวลของตัวเองเพื่อสร้างไอเทมไงล่ะ ด้วย skill พิเศษแสนสะดวกสุดประหลาดอันนี้ไงล่ะ ดาบทองแดง เลเวลทั่วไป เลเวล 15 ฮ่าฮ่า สร้างไอเทมสินะ ถ้าฟังแค่ชื่อก็สะดวกดีอยู่หรอก ถ้าฟังแค่ชื่อละก็นะ เพราะใช้เลเวลตัวเองในการสร้าง ก็เลยสร้างไอเทมแบบขีดจำกัด เลเวล 1 จะเป็นพ่อค้าไอเทมก็ไม่ได้ พอสร้างไอเทมแล้วจะอ่อนแอแบบสุดๆเลย ก็เลยหาปาร์ตี้ไม่ได้อีก ใช่ หาเงินหรือหาค่าประสบการณ์ก็ไม่ได้ เสียเวลาทุกวันเพื่อมาเก็บเลเวลอันแบบปัญญาอ่อนแบบนี้ ฉันเห็นหน้าสไลม์มากกว่าหน้าพ่อแม่ฉันอีกนะเนี่ย ฉันล่ะประทับใจในความพยายามของเธอมากเลยนะ อะไรน่ะ ลมพัดเหรอ ไม่ใช่เวทมนต์ต่างหาก ยังไงซะก็คงเจ้านั่นแน่เลย ไงโลอา วันนี้ดูเหมือนจะเก็บได้แค่เศษเงินดูไม่ได้เหมือนเดิมเลยสินะ โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ผมทำการพูดเรื่องว่าทำไมผมถึงแบบพากย์ได้ไม่ค่อยดีตอนนี้ 1 เลย ผมยังไม่ชินกับตัวละครครับ 2 ผมคอแหบ 3 ผมเหนื่อย 4 ผมเพิ่งกลับจากโรงเรียน โอเค ทุกคนแค่นี้แหละ บ๊ายบาย。